สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมธรรมชาตินะคะภูเขาทุ่งหญ้า ท้องฟ้า ดังที่เพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้ล่ะค่ะ วันนี้บอกตามตรงเลยนะคะ ว่าพาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติกันจริงๆเลยล่ะค่ะ มาชมกันไปเรื่อยๆนะคะ จุดพีคจะอยู่ท้ายๆคลิปค่ะ ชมธรรมชาติแล้วนะคะเจ๊เกียวก็จะมีเสียงเพลงเบาๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเสมอ นะคะ เห็นไหมคะ พอชมธรรมชาติแบบนี้แล้วเย็นตามาก บอกได้เลยนะคะท้ายคลิปนี้มีของดีมาฝากเพื่อนๆกัน อย่ากระพริบตานะคะ บอกได้เลยค่ะ จุดพีคจะอยู่ท้ายคลิปนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เจ๊เกียวรอคอยมานานแสนนาน มาเข้าสู่คลิปนี้กันเลยเพื่อนเห็นไหมคะ เห็นสายรุ้งไหมคะ ที่ทอแสงทอดยาวปกคลุมไปถึงภูเขานั่นแหละค่ะลูกนั้นเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมคะ นี่คือภูเขาสีฟ้านะคะ ที่มีบางส่วนยื่นลงไปในทะเลนะคะ ที่อ่าวมะนาวค่ะ นี่คือไร่สับปะรดนะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ท่านเจ้าของไร่นะคะ เอื้อเฟื้อคลิปนี้มาให้เจ๊เกียว แบ่งปันเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของไร่นะคะ ที่มีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เจ๊เกียวนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมกัน และขอขอบคุณในการรับชมของเพื่อนๆด้วยนะคะ มาชมไร่สับปะรดกันค่ะ เป็นทิวเป็นแถวเยอะมากมายสุดลูกหูลูกตาเลยเห็นไหมคะ งานหนักนะคะชาวไร่ แต่ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง และตอนนี้เห็นท่าว่าอาชีพนี้ จะมีรายได้ดีกว่าอาชีพอื่นซะแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ในการรับชมคลิปนี้ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆดีๆนะคะ จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ